คืออ่า ร่างกายเฮานี่เนาะตาหูจมูกลิ้นกายใจเนาะตานี่เป็นอวัยวะสำคัญเป็นความยิ่งใหญ่ของในร่างกาย
อืม
เพราะอันมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่ทุกคนเนี่ยถึงแม้เฮาจะตาดีอยู่แต่เฮาก็ควรรักษาเนาะ และที่นี่ถ้าเฮาเข้าใจถึงคนที่เปิ้นตาเสียตาพิการหรือว่าเกิดอุบัติเหตุทางแกนตาเนาะ ในระยะเวลาที่อ่า อ่าวิทยากรให้ปิดตาลงไปกินข้าวไปอย่างนี้เนาะประมาณสี่สิบนาทีก็อาจจะถึงเนาะ
อืมครับ
ความตุกใจความกังวลความหวาดกลัว มันมันมีขึ้นสำหรับคนตีคือทุกอย่างมันพุ่มเข้ามาเลยโดยตีบ่ได้ตั้งสติเนาะตอนแรกก็นึกว่าวิทยากรจะขึ้นเล่นไม่ได้ พอพอไปถามมันประธานเนาะลุงตันบอกโอ้โหเดินมาสะดวก เดินก็ต้องคือประมาณพอดีมีสุภาพบุรุษมาสองท่านเนี้ยประมาณกับประคองไปเนาะแม่ใจแม่ใจก็บอกโอ้โหอึดอัดตกใจขนาดเลย นึกว่าจะได้กินข้าวลำๆเจ้าปวดน้ำ ทีนี้สำหรับสำหรับสำหรับความรู้สึกรู้สึกของพรรณีเจ้าคือรู้สึกถึงจิตใจของเปิ้นที่เขาหันหันผู้พิการตั้งสายตาเปิ้นอยู่ตั้งหลุมเนาะโอ้โหนี่เหรอนี่เหรอคือการปิดตาแค่ของเขาแต่เปิ้นน่ะทั้งชีวิตหรือบางคนก็แค่ คืออายุสิบหกสิบเจ็ดก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือความเห็นอกเห็นใจที่มันเกิดขึ้นในจิตใจว่าเขาควรจะแยกจะได้ที่จะช่วยผู้พิการในจุดนี้ในหมู่บ้านในอำเภอในสังคมของเขาเนี่ยคือมีคือเปิ่นมีชีวิตการดำรงอยู่ที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยเนาะเจ้าเนาะและทีนี้ปัญหาที่พบตีตีถามเนาะถามสามคนที่โดนปิดก็คือ เออปัจจัยคะทำสามคนตีหรือว่าหลายๆคนในกลุ่มเนี่ยค่ะตีประคองไปกินข้าวนะคะส่วนมากคือทุกคนมีความกังวลเป็นห่วงอันนี้คือพื้นพื้นฐานและจิตใจของคนไทยเนาะที่คือเป็นห่วงกันเนี่ยค่ะก็พยายามจะสื่อสารกำอู้อย่างเงี้ยอันนี้อันนี้เนอะอันนี้อันนี้เนอะเดินเฮ้ยอย่างงี้เนอะตอนนี้พื้นเรียบเนอะตอนนี้บันไดเนอะเก้าหนึ่งสองสาม อันนี้ก็ซื้อหันถึงความจิตใจดีมีจิตอาสาของทุกคนที่มาในณณเวลานี้อะค่ะแล้วก็ คือเราจะต้องศึกษาไปเรื่อยๆว่าถ้าเราจะดูคนพิการกลุ่มเนี้ยเนาะเขาควรจะมีอ่าความรู้นักขึ้นเนี่ยค่ะในการสื่อสารในการดูแลเปิ่นให้นักขึ้นเนี่ยค่ะ อันนี้คือปัญหาแล้วก็กินกินข้าวลำบาก <laughs> หลักๆคือคุณทุกคนหิวข้าวไงค่ะแต่ก็กินข้าวลำบากอะค่ะ <laughs> การแนะนำว่าเราจะอยากจะได้ให้มันดีขึ้นเนี่ยค่ะเราต้องไปต่อยอดความรู้เรื่องตรงนี้สำหรับการปฏิบัติต่อผู้พิการทางสายตาหรือว่าผู้พิการอื่นๆนะคะในชุมชนหรือว่าในกลุ่มงานของหมู่เฮาเนี่ยค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับอ้าวตบมือให้หน่อย เราจะเห็นว่าชัดเจนเลยนะฮะทุกกลุ่มเลยว่า ทุกคนเนี่ย เริ่มมีความเข้าใจเกี่ยวกับคนพิการมากขึ้น